ประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติกับงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนแพลตฟอร์มออนไลน์วิธีเข้าง่ายนิดเดียว เริ่มต้นที่คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม ก็จะพบกับหน้าจำลองของสวนลุมพินีทั้งสวน สำหรับสายช็อปที่ต้องการช้อปปิ้ง ตั้งใจมาซื้อสินค้าโดยเฉพาะ มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง คลิกที่ Live Version ก็จะพบกับหมวดสินค้าต่างๆ มากมาย สอง เลื่อนลงมาดูแบบเพลินๆ หรือจะค้นหาสินค้าร้านค้าที่ต้องการก็ย่อมได้ สาม กดเลือกสินค้าใส่ตะกร้า เมื่อช็อปครบทุกร้านที่ต้องการแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ สี่ กรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่สำหรับจัดส่งสินค้ากดบันทึก จากนั้นกดที่ตะกร้าอีกครั้งจะปรากฏหน้ารวมการสั่งซื้อ ห้า คลิกสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ เลือกวิธีการส่งตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง และเลือกวิธีชำระเงิน จากนั้นก็ชำระตามขั้นตอน เพียงเท่านี้ก็รอรับสินค้าได้เลยสำหรับสายมู สายเที่ยว สายบุญ สายเวทีประกวด นักพิชิตรางวัล เชิญทางนี้ได้เลย เมื่อเข้ามาถึงหน้าหลักของงานกาชาดออนไลน์ จะพบกับโซนต่างๆ มากมาย เริ่มที่โซนร้านค้าโครงการสวนพระองค์ มีสินค้าจาก เก้า หน่วยงาน สิบสอง ร้านค้า อาทิ ผักดองวังสะประทุมร้านอุปนายิกา เครื่องจักสาน ผ้าไทย ชุดไทยสวยงาม กระเป๋า เครื่องประดับ อาหารแปรรูปพร้อมทาน ของที่ระลึกจากร้านองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร้านมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นต้น โซนประกวดร้านจะได้พบกับการออกแบบร้านค้าที่สวยงาม ชมนิทรรศการ Virtual Exhibition จากหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด หน่วยงาน โซนสภากาชาดไทยมีครบทั้งจำหน่ายเสื้องานกาชาดที่ระลึกตัวละ สามร้อย บาท ฟังเสวนาเคล็ดลับการดูแลสุขภาพด้านต่างๆ กับ Wellness Talk บริจาคดวงตา อวัยวะ ลงทะเบียนบริจาคโลหิตล่วงหน้า ชมนิทรรศการสวนงู เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทย สั่งทองพลุเสวยที่ร้านอาหารสภากาชาดไทย ที่สำคัญรวมสินค้าโอท็อปของดีประจำจังหวัดจากเหล่ากาชาดจังหวัดไว้ให้ช็อปมากมายโซนสวนสนุกสุดแสนหรรษา มาครบทั้งชิงช้าสวรรค์ทิพย์ ชมวิว Unseen Thailand สามร้อยหกสิบ องศา รับพลังบวกกับอาจารย์คทาชินบัญชร เสริมสร้างพลังใจกับดีเจพี่อ้อย ขำขันกับพี่อู๊ดเป็นต่อ และหรรษาไปกับเต๋าภูศิลป์ เข้าบ้านผีสิงถัดไปประตูผี ให้อาหารปลาและถีบเรือเป็ดโซนกิจกรรมตรวจดวงชะตากับหลากหลายศาสตร์ เพียงคลิกเลือกศาสตร์ที่ท่านสนใจ เลือกนักพยากรณ์วันเวลาที่ท่านสะดวก จากนั้นกรอกรายละเอียดคลิกชำระเงินและรอรับ เอส เอ็ม เอส อีเมลยืนยันพร้อมรหัสได้เลย เสี่ยงเซียมซีลุ้นคำทำนาย ชมการประกวดขวัญใจงานกาชาดร่วมโหวตให้กำลังใจผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบ หมายเลข จากหน่วยงานที่ร่วมออกร้าน ด้วยการมอบดอกไม้เพียง สิบ บาทเท่ากับดอกไม้หนึ่งดอก แล้วมาลุ้นไปพร้อมกันว่า ใครจะเป็นขวัญใจงานกาชาดได้รับมงกุฎ Red Cross Crown ไปครอง ชมการประกวดรอบแรกวันที่ สิบแปด ธันวาคม และรอบตัดสินวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ซื้อสลากกาชาดชมหนังกลางแปลง สิบสี่ วัน สิบสี่ เรื่อง สอยดาวรับโค้ดส่วนลดเล่นเกมเศรษฐี ลุ้นรางวัลในเกมเซ็นเตอร์ ชมการออกแบบ Minecraft งานกาชาดในจินตนาการจากเยาวชนรุ่นใหม่ และชมการแสดง สิบสี่ วันครบอรรถรสทั้งการแสดงโขน ศิลปะวัฒนธรรม การบรรเลงเพลงคลาสสิก วงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ ร้องเล่นเต้นโชว์ มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินหลากหลายสังกัดที่พลาดไม่ได้โซนหน่วยงานราชการเลือกชมนิทรรศการ เล่นเกม สั่งซื้อสินค้า และช้อปปิ้งกับสินค้าอาหารมากมายจากหน่วยงานและแบรนด์ดังในราคาสุดพิเศษกว่า สามพัน ร้านค้า จาก ไลน์ แมน และโรบินฮูดที่ร่วมจัดโปรโมชั่นดีๆ ไว้รอนักชิมทุกคน ทำบุญ สิบสี่ บาท สิบสี่ วัน สร้าง สี่ ภารกิจกับสภากาชาดไทย ร่วมสร้างอาคารรักษาพยาบาล จัดชุดทานน้ำใจ จัดซื้อถุงโลหิต และส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุผู้พิการ ได้ลดหย่อนภาษีถึง สอง เท่า และสำหรับท่านใดที่ต้องการพิชิตภารกิจ สิบแปด ด่าน เพื่อลุ้นรถยนต์ เอ็ม จี ไฟว์ ในแพลตฟอร์ม จำเป็นต้องสมัครสมาชิกเพื่อลงทะเบียนเพียงกรอกชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์สำหรับลุ้นรับของรางวัลต่างๆในงาน ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สมัครได้แล้ว หากระหว่างงานติดขัดเรื่องการสั่งซื้อสินค้า โทรสอบถามที่ call center ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หก หกห้าห้าห้า ขอให้ทุกท่านคลิกสนุกสุขใจได้กุศล